เราเป็นธรรมชาตินะคะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าตัวเข้าหาตัวเรามากขึ้นเท่าไหร่อ่ะเราจะมีความสุขมากขึ้นเราเนี่ยเป็นธรรมชาติเนื่องจากว่าดิน ดินคืออะไรทุกคน ถ้าเปรียบกันนะ ดินคือเนื้อหนังมังสาของเราเนี่ยคือดิน น้ำน้ำคือเลือด เลือด ที่หล่อเลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราอะ ลม ลมคืออะไรทุกคน ลมคือลมหายใจ เนี่ยที่เราลมมีลมหายใจเข้าออกอยู่ตอนเนี้ย ไฟที่เผาผลาญไฟย่อยต่างๆในระบบของร่างกายของเราอะค่ะ ที่ก่อกำเนิดให้เราเป็นดินน้ำลมไฟในตอนเนี้ยทุกคนลองนึกภาพสิว่าเราเป็นธรรมชาตินะทุกวันนี้อะค่ะที่เราอะที่เราไม่มีความสุขนะคะเรากำลังห่างไกลจากธรรมชาติในตัวเราทุกคนรู้ไหมว่าการที่เราอะค่ะจะดึงดูดเรื่องราวดีๆดึงดูดสิ่งดีได้เนี่ยเราต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเรา เพราะถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเราเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นด้วย แล้วการที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นด้วย จะนำมาซึ่งเงินให้กับเราทุกคนรู้ไหมว่าการที่เราทำตัวเองให้ยกระดับอ่ะมันจะไปแตะคลื่นความสุขแล้วคลื่นความสุขจะดึงดูดสิ่งดีๆมาให้กับเราคนดีๆเพื่อนดีๆเงินดีๆ